สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ HONDA CRV สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น Turbo E2 Wheel ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะสำหรับคันนี้ราคา 1,431,000 บาท เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวแพลทินัมเป็นสีมุกค่ะ มีค่าสี 12,000 บาท รวมอยู่ในราคารถนะคะ นอกจากนี้ในรุ่นนี้ยังมีให้เลือกซื้อถึง 4 สีด้วยกันค่ะ นอกจากสีนี้นะคะ สีขาวแพลทินัมยังมีสีดำคริสตัลค่ะ สีดำเป็นสีมุกเช่นเดียวกันค่ะ มีราคาสี 8,000 บาท รวมอยู่ในราคารถนะคะสำหรับท่านใดที่เลือกซื้อสีขาวและสีดำทั้งสองสีนี้เป็นสีมุกค่ะ เป็นสีพิเศษนะคะ ขั้นตอนการผลิตสำหรับสีมุกจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าสีเมทัลลิก เพราะฉะนั้นจะมีค่าสีเพิ่มมาจากโรงงาน สีขาวเพิ่ม 12,000 บาท สีดำเพิ่ม 8,000 บาทค่ะ และอีก 2 สีนะคะ เป็นสีเงินลูน่าและสีเทาเมจิเออรอยสองสีนี้เป็นสีเมทัลลิก ไม่ต้องเพิ่มค่าสี ราคา 1,419,000 บาทค่ะ ชอบสีไหนก็ทักสอบถามโปรโมชั่น สอบถามสต็อกรถกับเมย์ก่อนได้นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหรือแอดไลน์ ID 0910477704 หรือท่านใดต้องการจองทันที สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 061-996-3635 เมย์ตอบแชทเองรับสายเองค่ะ แนะนำกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ HONDA CRV Turbo E2 Wheel ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีขาวแพลทินัมคันนี้นะคะ เป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้นะคะ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูม ลูกค้าท่านนี้นะคะ ติดต่อซื้อรถกับเมย์โดยการโทรเข้ามาค่ะ จากนั้นก็นัดหมายดูรถที่โชว์รูมทำการโอนจองเข้าบัญชีบริษัท หลังจากนั้นเมย์ให้ไฟแนนซ์มาทำสัญญาค่ะ ไฟแนนซ์อนุมัติเมย์ก็เบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับลูกค้าในใบเสนอราคาค่ะ ตอนนี้ช่างของเมย์ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งครบทุกรายการแล้วนะคะ เหลือเคลือบเซรามิกกับพ่นกันสนิม หลังจากทำรีวิวเสร็จนะคะ เมย์ก็จะนำรถของลูกค้าไปเข้าเคลือบเซรามิก แล้วก็พ่นกันสนิมต่อค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มีแนะนำกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันนะคะสำหรับฟิล์ม คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด CM Plus ค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มืดด้านนอก แต่ว่าใสสว่างด้านในค่ะ กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็วนะคะ อายุการใช้งานยาวนานค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M และอีกหนึ่งข้อดีนะคะสำหรับฟิล์ม 3M Ceramic เกรด CM Plus นะคะ นอกจากจะกันความร้อนได้ดีแล้ว ยังปกป้อง UV ได้สูงสุดถึง 99% และไม่มีส่วนผสมของโลหะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าเปิด GPS สัญญาณคมชัดอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับฟิล์มนะคะ ลูกค้าของเมย์เลือกบานหน้าและบานหลัง 60% ด้านข้าง 80% ค่ะ เลือกเปอร์เซ็นต์เดียวกับรถของเซลล์เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง 60% ด้านข้าง 80% ไม่มืดไม่ร้อนนะคะ ขับสบายค่ะ ด้านนอกอาจจะเป็นสีดำนะคะ เป็นฟิล์มสีดำแบบนี้ แต่ด้านในสว่างคมชัดมากๆค่ะ ขับได้อย่างสบายตาแล้วก็ไม่ร้อนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดขอบโครเมียมค่ะ ชิ้นงานจะถูกติดตั้งที่ขอบประตูนะคะ ทั้ง 4 บานเลย ชิ้นงานเป็นของแท้นะคะ ขอบของคิ้วกันสาดจะเป็นโครเมียมค่ะ ซึ่งขอบของประตูรถนะคะ หรือว่าการตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ และเมื่อติดคิ้วกันสาดขอบโครเมียมก็ยังคงเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ รถยังคงดูสปอร์ตแล้วก็สวยเหมือนเดิมค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับข้อดีของการติดคิ้วกันสาดนอกจากจะสวยงามแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ด้วย เวลาจอดรถตากแดดนะคะ สามารถลดกระจกเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารได้ ลดกระจกลงมาแค่นิดเดียวนะคะ ให้อยู่ในระยะของคิ้วกันสาดค่ะ ถ้าฝนตกนะคะ ฝนก็ไม่กระเด็นเข้าไป หรือถ้ามีฝุ่นนะคะ ก็จะไม่เข้าไปในห้องโดยสารค่ะ ชิ้นงานเป็นของแท้นะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเบ้ากันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ ติดอยู่ในหลุมในเบ้าแบบนี้เลยนะคะ ของแท้ ชิ้นงานมี 4 ชิ้นค่ะ ติดตั้งทั้ง 4 ประตูนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ คันนี้ยังติดตั้งบันไดข้างนะคะ เป็นของแท้เช่นเดียวกัน บันไดข้างจะถูกติดตั้งที่ด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะ ประโยชน์ของบันไดข้างเอาไว้เหยียบเพื่อขึ้นรถนะคะ เพื่อลดระยะการก้าวให้สั้นลงทำให้ขึ้นรถได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังสวยงามด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งแท้ของ Honda ค่ะ ขยับมาด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ติดตั้งชุดตกแต่งฝาท้ายคิ้วโครเมียมค่ะ ชิ้นงานนะคะจะถูกติดตั้งที่ฝาท้ายนะคะ เป็นโครเมียม พอติดตั้งแล้วรถก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังติดตั้งคิ้วกันรอยกันชนหลังนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน และมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะคะ เป็นการติดตั้งเพิ่ม ช่าง Honda ติดตั้งให้ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ จะส่งเสียงร้องเตือน เวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลัง หรือว่าเกียร์ R นะคะ ใกล้สิ่งกีดขวางก็จะร้องเตือนถี่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถชะลอความเร็วหรือ แตะเบรกได้ทันนะคะ เวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังค่ะ ประตูด้านหลังนะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีนะคะ และปิดให้อัตโนมัติเมื่อกุญแจออกห่างจากตัวรถค่ะ คันนี้นะคะติดตั้งแผงกันรอย เบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้เมย์พับเบาะไว้รอเลยนะคะ เวลาพับเบาะแล้วนะคะ ก็จะมีพื้นที่การวางสิ่งของได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ อเนกประสงค์นะคะ กว้างขวางนั่งสบาย แรงด้วยนะคะ คันนี้มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 190 แรงม้า เลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 E20 และสูงสุดถึง E85 อีกด้วยค่ะ เลือกเติมได้ตามความต้องการเลยนะคะ แผ่นกันรอยพนักพิงหลังนะคะ วางของทับได้เลยนะคะ ปกป้องในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ และนอกจากนี้คันนี้ยังติดตั้งแผ่น กั้นห้องสัมภาระท้ายนะคะ เวลาใช้งานก็ดึง มาปิดแบบนี้เลย เขาจะมีล็อกของเขานะคะ ใส่ให้ตรงล็อกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ไว้ปิดสัมภาระด้านหลังนะคะ เวลาคนมาแอบมองก็จะมองไม่เห็นเวลาเรามีของมีค่าวางไว้ด้านหลังนะคะ ถ้าไม่ใช้งานก็ดึงม้วนเก็บไปแบบนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีหมอนรองคอหมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์กระบะถาดท้ายค่ะ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงเครื่องมือนะคะ ล้ออะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กลายเดียวกับล้อแม็กที่ติดรถเลย แม่แรงค่ะ ถุงเครื่องมือนะคะ ก็จะมีให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถค่ะ มีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะคะ เป็นแสงสีขาวทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ ด้านซ้ายก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่งนะคะ มีแผงครอบกันรอยขอบห้องสัมภาระท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียม ชิ้นงานมี 2 ชิ้นนะคะ ติดตั้งเพื่อกันรอยขีดข่วนขอบห้องสัมภาระท้ายค่ะ อย่างที่เมย์แจ้งไปนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นเป็นของแท้จาก Honda ค่ะ มีรับประกันให้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ติดตั้งโดยช่าง Honda ประกันภัยชั้น 1 เมย์แจ้งความคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งให้ด้วย คุ้มครองให้ 30,000 บาทนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะก็สามารถเข้าซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไม่ระบุคนขับค่ะขอแค่คนขับมีใบขับขี่และไม่เมานะคะก็สามารถแจ้งเคลมได้เลยค่ะ ล้อแม็กเป็นลายนี้เลยนะคะสีเงิน ขนาดของยางนะคะ 235/60R18 ค่ะ ในส่วนของคุณภาพของยางนะคะ Honda รับประกันให้ไม่เกิน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ 24 ชั่วโมงด้วยนะคะสำหรับลูกค้า Honda ป้ายแดงทุกคันฉุกเฉินรถเสียสตาร์ทไม่ติดรูปเครื่องโชว์ความร้อนขึ้นแบตหมดน้ำมันหมดก็สามารถโทรขอความช่วยเหลือโดยโทรไปที่เบอร์ 02 1111234 นะคะเป็น call center ค่ะ ก็สามารถโทรขอความช่วยเหลือจาก Honda ได้เลยนะคะ ในส่วนของการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก็สามารถเช็คระยะได้ทุก 6 เดือนค่ะสามารถเข้าศูนย์บริการ Honda ได้ทุกสาขาทั่วประเทศศูนย์บริการ Honda ใกล้บ้านเข้าได้ทุกที่แต่ถ้า ซื้อรถกับเมย์แล้วอยากกลับเข้ามารับบริการนะคะก็สามารถให้เมย์นัดหมายก่อนเข้ารับบริการได้แจ้งทางแชททางไลน์ ตามช่องทางที่เราคุยกันนะคะว่าอยากจะเอารถเข้าเช็คระยะวันไหนเวลาไหนก็ให้มีประสานงานให้ได้เลยค่ะ ในส่วนของการเคลือบเซรามิกแล้วก็พ่นกันสนิมนะคะแพ็กเกจเป็นของศูนย์นะคะสามารถเข้าในเครืออุบลพันทองได้เลยนะคะซึ่งมีที่จังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและที่นี่นะคะโคราชสาขาตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ สำหรับเคลือบเซรามิกนะคะแพ็กเกจรับประกัน3ปีแพ็กเกจมีทั้งหมด6ครั้งนะคะแต่ละครั้งสามารถกลับเข้ามารับบริการได้ทุก6เดือนมีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำ 2-3 ชั่วโมงต่อครั้งเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำให้ลูกค้านัดหมายกับเมย์ล่วงหน้าก่อนจะเข้ารับบริการนะคะเดี๋ยวเมย์จะลงนัดให้ค่ะ ในส่วนของการพ่นกันสนิมนะคะแพ็กเกจรับประกัน7ปีแพ็กเกจมีทั้งหมด14ครั้งค่ะช่างก็จะทำการยกรถของลูกค้าขึ้นแล้วก็พ่นน้ำยาป้องกันสนิมใต้ท้องรถในจุดที่เป็นเหล็กทุกจุดนะคะเพื่อป้องกันสนิมตามชื่อเขาเลยค่ะ ในแต่ละครั้งนะคะลูกค้าสามารถกลับเข้ามารับบริการได้ทุก6เดือน14ครั้งนะคะก็ทั้งหมด7ปีด้วยกันมีค่าบริการ482บาทต่อครั้งค่ะ แต่ก่อนส่งมอบรถนะคะเมย์ก็จะทำให้เลยทั้งเคลือบเซรามิกแล้วก็พ่นกันสนิมอย่างละ1ครั้งโดยไม่ตัดแพ็กเกจและไม่เสียค่าบริการค่ะ และทั้งหมดก็เป็นภายนอกนะคะสำหรับรถยนต์ Honda CRV Turbo E2 Wheel คันนี้ เดี๋ยวเมย์พาไปชมภายในกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มีหลังคาซันรูฟนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำ เบาะนั่งขนาดใหญ่ค่ะ นั่งสบาย โอบกระชับด้านข้างนะคะ แล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ เดินหน้าก็เลื่อนไปด้านหน้าค่ะ ถอยหลังก็เลื่อนไปด้านหลังนะคะ ปรับขึ้นตรงขา ปรับขึ้นตรงก้น ปรับลงตรงก้นนะคะ ปรับลงตรงขา หรือปรับขึ้นทั้งหมด ปรับลงทั้งหมดนะคะ ก็สามารถกดได้ตรงกลางตรงนี้ ปรับเอนพนักพิงด้านหลังนะคะ ก็เลื่อนได้เลยตรงนี้นะคะ หรือจะมีปุ่มด้านหลังก็กดได้เลย มี4ทิศทางนะคะ เพื่อรองรับสรีระของแต่ละท่าน รับรองได้ว่านั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งทุกการเดินทางอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมี Memory Seat นะคะ สามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งคนขับได้ถึง 2 ตำแหน่ง วิธีการค่ะ อย่างแรกเลยลูกค้าเปิดสวิตช์ออนหรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์ จากนั้นปรับท่านั่งที่ถนัดนะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เลยตามความต้องการ จากนั้นกดเซต1ครั้งนะคะ แล้วก็กดตัวเลข แบบนี้เป็นการบันทึกตำแหน่งที่ 1 หรือมีคนขับ2ท่านนะคะ ก็คนที่2ก็มาปรับได้เลย เช่นเดียวกันทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ปรับที่นั่งที่ถนัด จากนั้นกดเซตแล้วก็กดตัวเลข ก็จะเป็นตำแหน่งที่บันทึกเอาไว้ เวลามากดตัวเลขเลข1เลข2นะคะ ก็จะเป็นท่านั่งที่เราบันทึกเอาไว้ค่ะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ ด้านหน้าก็ดีไซน์สปอร์ตมากๆค่ะ ฟิล์มจากภายในนะคะ ด้านหน้า 60% ใสสว่างแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้าง 80% ด้านหลัง 60% ค่ะ หลังคาด้านบนเป็นสีเบจนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถของโมดูโลค่ะ บันทึกทุกครั้งนะคะ ที่ลูกค้าสตาร์ทรถ บันทึกทุกครั้งที่ลูกค้าขับรถนะคะ ไฟสีส้มทำงานแบบนี้แสดงว่ากล้องกำลังทำการบันทึกอยู่ มี memory นะคะ 32 จิกอยู่ตรงนี้ เอาเล็บจิกมันก็จะเด้งออกมานะคะสำหรับ memory สามารถถอด memory ไปใส่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ได้ หรือถ้าจะง่ายกว่านั้นนะคะ ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชัน DVR Link นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวกล้องเข้ากับโทรศัพท์มือถือ สามารถโหลดคลิปจากกล้องเข้าโทรศัพท์มือถือได้เลย สามารถใช้เป็นพยานใช้เป็นหลักฐานให้เราได้ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่อนข้างครบครันค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ควบคุมความเร็ว หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT นะคะ แล้วก็ จอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ และมาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังแบบนี้นะคะ มีเส้นกะระยะ ปรับมุมมองได้ค่ะ มุมกว้าง มุมปกติ และมุมสูงนะคะ เวลาถอยใกล้สิ่งกีดขวางก็สามารถกดดูได้ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติ สามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลยนะคะ ปรับเป็นอุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศา หมุนด้านขวานะคะ เป็นการเพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มทีละ 0.5 องศาค่ะ อุณหภูมิเพิ่มได้สูงสุด 32 องศานะคะ อันนี้จะเป็นแอร์อุ่นๆ เอาไว้ใช้หน้าหนาวนะคะ หรือถ้าอยากแยกอุณหภูมินะคะ ก็หมุนด้านผู้โดยสาร ปรับอุณหภูมิให้ต่างกันได้ค่ะ ต้องการรวมอุณหภูมิกดปุ่มนี้ค่ะ อุณหภูมิก็จะเท่ากันนะคะ สามารถแยกหรือรวมอุณหภูมิได้ตามความต้องการได้เลยนะคะ โหมดเป็นการเลือกทิศทางค่ะ ต้องการให้ลมแอร์ออกด้านไหน ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าตามลูกศรนะคะ ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย ออกด้านหน้า สามารถกด ตามความต้องการได้เลยนะคะ ปุ่มนี้ปุ่มโหมดค่ะ พัดลมแอร์นะคะ เพิ่มความแรงหมุนขวา ลดหมุนซ้าย ปรับได้ตามความต้องการเช่นเดียวกัน ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง เวลามีฝ้าเกาะกระจก ถ้าไม่มีก็ปิดค่ะ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลัง ออโต้ เวลาที่เรากดนะคะ จะมีไฟสีเขียวทำงานแบบนี้ ระบบแอร์ก็จะปรับให้อัตโนมัตินะคะทำให้ห้องโดยสารเย็นตามอุณหภูมิภายนอกนะคะ เช่น อุณหภูมิภายนอก 29 องศานะคะ ในห้องโดยสารเวลากดออโต้เขาก็จะปรับให้เย็นกว่า สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าต้องการให้เย็นเร็วสุดๆ กด Max Cool ไปเลยค่ะ Max Cool เวลาที่เรากดนะคะ จะมีไฟสีเขียวทำงานแบบนี้ อุณหภูมิจะลดต่ำสุดค่ะ พัดลมจะเพิ่มแรงสุดทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วนะคะ เวลากดใช้ Max Cool ค่ะ AC นะคะ ลองดูถ้าแอร์ไม่เย็นว่าเป็น AC off อยู่หรือเปล่า ให้กดเป็น on นะคะ แอร์ก็จะเย็นปกติ อากาศ หมุนเวียนภายในรถนะคะ ปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามา ไฟสีส้มตัวนี้จะทำงาน แต่ถ้าต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามา กดปิดไฟสีส้มนะคะ อากาศภายนอกก็จะเข้ามาในห้องโดยสาร แต่ถ้าเวลาเราขับรถนะคะ ก็กดไฟสีส้มให้ทำงานแบบนี้เวลาเปิดแอร์นะคะ กลิ่นควันฝุ่นภายนอกจะได้ไม่เข้ามาด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ช่องชาร์จแบตโทรศัพท์แบบ Type C และมี Wireless Charger นะคะ แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ลูกค้าสามารถนำโทรศัพท์นะคะ ที่รองรับการชาร์จแบตแบบไร้สายมาวางที่ตำแหน่งแท่นชาร์จได้เลย เวลาชาร์จนะคะ ไฟสีเขียวจะเปลี่ยนไปเป็นสีส้ม แสดงว่ากำลังชาร์จอยู่นะคะ หรือถ้าไม่ชาร์จ เราอยากจะปิดก็กดปุ่มนี้ ไฟสีเขียวก็จะหายไป สามารถเปิดปิดได้ที่ปุ่มนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้งาน ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตำแหน่งเกียร์ P เป็นเกียร์จอดค่ะ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้านะคะ S Sport เอาไว้เร่งแซง L เป็นเกียร์ต่ำนะคะ เอาไว้ลงเขาลงทางลาดชันได้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้าเวลาใช้งานดึงขึ้นแบบนี้ได้เลย ไฟสีแดงจะทำงานแล้วเวลาปลดเบรกนะคะ ก็เหยียบเบรกแล้วก็กดลง ตำแหน่งของไฟเบรกก็จะหายไปค่ะ ที่วางแก้วน้ำมี 2 ตำแหน่งนะคะ มีกล่องเก็บของ เป็นพนักเท้าแขนนะคะ สะดวกสบายค่ะสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน นอกจากนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยยังมีถุงลมนิรภัยถึง 8 จุดด้วยกันค่ะ มีถุงลมคู่หน้านะคะ อยู่ที่พวงมาลัย 1 จุด คอนโซลด้านหน้า 1 จุดนะคะ ม่านถุงลมด้านบนซ้ายขวา ที่เบาะคู่หน้าซ้ายขวา และถุงลมเหนือเข่านะคะ ซ้ายขวารวม 8 จุดด้วยกันค่ะ คันนี้นะคะ ติดตั้งคิ้วบันไดแบบ LED นะคะ เป็นแบบรุ่นใหม่ เป็นแบบนี้เลยมีแสงไฟด้วยนะคะ มีคำว่า CRV สวยสปอร์ต แล้วก็ปกป้องการเกิดริ้วรอย การเกิดรอยขีดข่วนเวลาก้าวขึ้นรถอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่เมย์ติดตั้งในรถยนต์ Honda CRV Turbo E2 Wheel สีขาวแพลทินัมคันนี้ค่ะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าของเมย์ฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ ให้เมย์ดูแลได้นะคะ ก็ทักมาได้เลย โทรมาได้ไลน์มาได้ตามช่องทางที่เมย์ให้ไว้ หรือท่านใดแวะมาหาเมย์ที่โชว์รูมก็อย่าลืมนะคะ แจ้งพนักงานต้อนรับ แจ้งพนักงานที่ปรึกษาการขายที่ไปรับด้วยนะคะว่ามาหาเซลเมย์เขาจะได้ตามให้ ไม่งั้นเราไม่ได้เจอกันนะคะ ยังไงก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วแวะมาแล้วก็อย่าลืมถามหาเมย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ก็เจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไป จะได้ส่งมอบรุ่นไหนเมย์ก็จะทำรีวิวแบบนี้ให้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ถูกใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้นะคะ หรือท่านใดที่อยากจะซื้อรถก็อย่าลืมตามช่องทางที่เมย์ให้ไว้ทักมากันได้เลยค่ะ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ